เย้ทุกคนคะวันนี้หนูอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที อิสรภาพนะคะ เดี๋ยวจะพาไปไหว้พระนะคะ กันที่วัดอรุณราชวรารามนะคะ โดยที่เราจะเดินกันไปเหมือนเดิมนะคะ
จาก เอ็ม อาร์ ที อิสรภาพทางออกที่หนึ่ง เราก็เดินย้อนผ่านซอยอิสรภาพ สามสิบหก เพื่อตรงไปยังแยกโพสามต้นนะครับ
รอดเกือบไม่ได้
เมื่อถึงแยกโพสามต้นแล้วก็ให้เราเลี้ยวขวาไปตามถนนวังเดิม ตรงไปจนสุดถนนจะเจอกับแยกวังเดิมครับ
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ เดินก็คือเดินไปเรื่อยๆ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ระหว่างทางเราจะผ่านซอยวังเดิมสอง ซึ่งซอยนี้สามารถแวะเข้าไปที่วัดหงส์รัตนาราม ที่เราเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วได้ด้วยนะครับ
โอ้โห แยกวัดใจครับ ถ้าถ้าเราคิดว่าถ้าเราคิดว่ามันข้ามง่ายมันก็จะข้ามง่าย แต่ถ้าเราคิดว่ามันข้ามยากมันก็ยาก จะบอกว่า <laughs> ข้ามยากอ่ะ ไม่รู้อ่ะ วิ่งตามเขามา <laughs> จะถึงแล้วนะ เห็นพระปรางอยู่ไกลๆ นี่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 
Oh yeah.
คนเพียบเลย
ตลอดแนวทางเดินมีทั้งร้านขายอาหาร ร้านน้ำและคาเฟ่ เปิดให้บริการมากมาย เรียกว่าถึงแล้วไม่มีอดแน่นอนครับ
เขามีที่ให้เช่าชุดไทยด้วยเนี่ย เนี่ย อยากไปเปลี่ยนใส่ชุดไทยเหมือนกันนะ แต่ว่ากลัวใส่แล้วแบบตรงเนี้ยจะกระแลปริมากเลย เข้าทางไหนอะ
ข้างนอก
เข้าทางไหนอะ
นี่แหละ
ใช่เหรอ นี่เหรอ ก็ ก็ไม่ไกลนะพูดถึงอะเราลง เอ็ม อาร์ ที อิสรภาพแล้วเราเดินมาก็ไม่ไกลมากนะคะ
ใช่
แต่ไม่งั้นอีกที่หนึ่งคือถ้าเอาสะดวกก็คือลง เอ็ม อาร์ ที อะไรนะ
สนามชัย
สนามชัยแล้วก็นั่งเรือข้ามฟากมา
Okay.
ซึ่งเดี๋ยวขากลับขากลับเราคงนั่งเรือข้ามฟากกลับกัน
ได้เหรอ
ได้ <laughs> ได้ได้
หมอบอกว่าไม่ให้หนูเดินทางทางน้ำ หมอดู <laughs> นั่นไง ตรงนั้นเป็นท่าเรือ ท่าเรือข้ามฟาก
ทางเข้าวัดจะอยู่ติดกับท่าเรือข้ามฟาก ซึ่งณจุดนี้คนไทยเข้าฟรี ส่วนชาวต่างชาติต้องเสียค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เนี่ยพอเลี้ยวเข้ามาเจอยักษ์เลยอะสีเขียวอะทศกัณฐ์สีฟ้าอาจจะเป็นสหัสเดชะ
สีฟ้าอาจจะเป็นสหัสเดชะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็ตัดออกไปนะ แต่หนูว่าใช่นะ
ยักษ์วัดแจ้งที่ยืนตระหง่านอยู่ทั้งสองข้างซุ้มประตูทางเข้าพระอุโบสถมีอยู่ด้วยกันสองตนนะครับ ตนหนึ่งชื่อทศกัณฐ์กลายเป็นสีเขียวยืนอยู่ทางทิศใต้ ส่วนอีกตนหนึ่งชื่อสหัสเดชะกลายเป็นสีขาวยืนอยู่ทางทิศเหนือ ซึ่งยักษ์ทั้งสองตนเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของวัดแห่งนี้ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันด้วยนะครับ
เข้าข้างในดีกว่า
ได้เวลาที่เราจะพาทุกคนไปชมความงามของพระอุโบสถของวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารแห่งนี้กันแล้วครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนกันนะ เมื่อเข้ามาสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือ ซุ้มใบเสมาคู่แกะสลักจากหินอ่อน และระเบียงคดที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่เรียงรายไว้ได้อย่างสวยงามครับ ผนังและเสาด้านนอกของพระอุโบสถถูกตกแต่งด้วยพื้นสีขาวและประดับลวดลายดอกไม้และใบไม้ ตัดกับลายไทยสีทองของซุ้มหลังคาสวยงามมากจริงๆครับ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธธรรมมิสราชโลกธาตุดิลก เป็นพระประธานของพระอุโบสถแห่งนี้ โดยใต้ฐานบรรจุพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเอาไว้ด้วยนะครับ เมื่อกราบพระประธานเสร็จแล้ว เราก็ไปกราบขอพรและรับน้ำมนต์จากหลวงพ่อที่นั่งอยู่ในพระอุโบสถกันด้วยครับ กราบพระเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราพาชมความงามรอบๆพระอุโบสถกันนะครับ ถะคือเจดีย์ศิลาจีนในสมัยรัชกาลที่สาม ถูกตั้งไว้ทั้งสี่มุมของระเบียงคด ภายในแต่ละด้านเป็นรูปแกะสลักเซียนทั้งแปดของจีนครับ
มีร้านกาแฟด้วยคนเพียบเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้ค่ะโบสถ์น้อยไปไหว้พระเจ้าตากกันค่ะ
Okay.
เดี๋ยวหนูจะเข้าไปลอดพระแท่น คิดว่าหนูรอดได้ไหมหนูจะเข้าไปสะเดาะเคราะห์
การลอดพระแท่นของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้น เชื่อกันว่าจะช่วยล้างอาถรรพ์หนุนดวงและเสริมบารมีครับ ลอดพระแท่นเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะพาทุกคนไปยังสถานที่ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ wat arun แห่งนี้ด้วยนะครับ นั่นคือพระปรางค์วัดอรุณนั่นเองครับ ก่อนขึ้นพระปรางค์เราขอแวะมากราบพระธาตุกันแป๊บหนึ่งนะครับ ได้เวลาขึ้นไปชมความงามของพระปรางค์กันแล้วครับ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ พระปรางค์วัดอรุณถูกจัดว่าเป็นพระปรางค์ที่สูงที่สุดในโลกด้วยนะครับ โดยมีความสูงถึง แปดสิบเอ็ดจุดแปดห้า เมตร องค์พระปรางค์ก่ออิฐถือปูน ประดับด้วยเปลือกหอยกระเบื้องเคลือบ จานชามเบญจรงค์เป็นลายดอกไม้ใบไม้ และยังตกแต่งด้วยกินนร กินรี กระบี่ ยักษ์เทวดา และพระยาครุฑด้วยครับ
บันไดชันมากเลยนะคะสำหรับหนู หนูขึ้นยากมากเลย นี่ขึ้นได้แค่ชั้นนี้นะคะแค่นี้ข้างบนขึ้นไม่ได้แล้ว
องค์พระปรางค์จะประกอบด้วยฐานเรือนธาตุและเรือนยอด ซึ่งนักท่องเที่ยวทั่วไปจะเยี่ยมชมได้แค่บริเวณฐานเท่านั้นนะครับ
เราอาจจะไปอยู่ในอัลบั้มรูปของใครก็ได้ <laughs> ตอนนี้ ติดทุกกล้องเลย อันนี้เป็นรูปกินนรกับกินนารี
บันไดค่อนข้างชัน การขึ้นการลงก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ
หนูจะไม่หล่น หนูจะไม่หล่น พี่ จานเป็นรูปดอกไม้ สวยดี
ที่บริเวณฐานขององค์พระปรางค์จะมีเนินที่มีบันไดขึ้นลงทั้งหมดสี่ด้าน ซึ่งแต่ละด้านจะได้บรรยากาศและมุมถ่ายรูปที่สวยแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ด้านที่มีคนนิยมมาถ่ายรูปมากที่สุดคงหนีไม่พ้นด้านที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละครับ
ถ้าใครมาอย่าลืมมาเช่าชุดไทยนะ ถ่ายรูปสวยมากเลย หนูเห็นเขาถ่ายกันน่ารักใช่ พี่เราเปลี่ยนที่ยืนถ่ายรูปได้ไหม เหมือนว่าเราจะยืนอยู่ข้างสายล่อฟ้าพอดีเลยอะ <laughs>
ภายในวัดยังมีการจัดร้านขายของเอาไว้ให้บริการ ทั้งอาหาร น้ำดื่ม ของกิน ของใช้ และเสื้อผ้าต่างๆ ซึ่งเป้าหมายหลักก็คงหนีไม่พ้นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั่นแหละครับ
นี่ไงพี่แผนที่ที่เมื่อกี้เราคิดว่าเราน่าจะ มาดูไม่ครบอะค่ะ เราไปพระปรางแล้วโบสถ์น้อยแล้ว วิหารน้อยแล้ว พระอุโบสถแล้ว พระวิหารคือตรงไหนอะพี่ เนี่ยเราเราคิดว่าเรามาไม่ครบ นี่ถ้าใครนั่ง เอ็ม อาร์ ที จากสนามชัยนะคะ แล้วก็น่ะ มาขึ้นเรือข้ามฟากที่ท่าเตียนฝั่งนั้นน่ะ ก็จะข้ามมานี่ท่าอยู่ฝั่งนี้มันก็ถึงหน้า wat arun พอดี หรือจะนั่งเรือด่วนมาก็ได้เรือด่วนอยู่ฝั่งนี้
Okay.
ง่ายๆ สบาย
ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ แต่ก่อนกลับเดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูปองค์พระปรางจากฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันก่อนนะครับ เราจะนั่งเรือข้ามฟากไปยังฝั่งท่าเตียน ค่าโดยสารคนละห้าบาทนะครับ
อย่าเพิ่ง สุดท้ายก็ต้องข้ามเรือ ขอโทษนะคะหมอ แดดร้อนนะ ตรงนี้ก็ร้อนนะ ชิวๆ วิวดี นี่เราข้ามเรือมาใช่ไหมก็เป็นวัดโพแต่ว่า เดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยแวะมาใหม่เพราะตอนนี้แบตเราไม่พอ เดี๋ยวเรามานี่กันข้ามมาเพื่อมาถ่ายรูป วัดอรุณ เราจะมาถ่ายมุมเนี้ยแต่ว่า มันติดอ่ะเขามีนี้กั้นเลยก็เลยถ่ายไม่ได้เลย
แต่เอาจริงๆ ก็ยังพอเห็นความงามขององค์พระปรางอยู่บ้างนะครับ
ค่ะเมื่อกี้เราข้ามเรือมานะคะมาตรงท่าเตียนเพื่อที่เราจะมาเก็บวิว วัดอรุณแบบกว้างๆแต่ว่าพอไปถึงแล้วมันก็ถ่ายไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีไอ้นั่นอะขวางอยู่ก็เลยได้เท่าที่เห็นแล้วก็กะว่าจะแวะมาวัดโพอีกแต่ว่า แบตหมดก่อนก็เลยไว้คราวหน้าค่อยมาไหว้พระที่วัดโพนะคะ ค่ะวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะฝากไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ